คุณต้องการควบคุมน้ำหนักแต่ว่าคุณไม่ไปออกกำลังกายก็ไม่ได้หมายความว่าน้ำหนักของคุณจะเพิ่มขึ้นมาภายในเวลาสองวันแต่ถ้าคุณใช้ชีวิตแบบนี้ต่อไปเรื่อยๆคุณรู้ตัวอีกทีคุณอาจจะลืมท่าออกกำลังกายที่คุณเคยมีคุณอาจต้องมาคิดสาเหตุเพื่อให้คุณได้เริ่มทำสิ่งใหม่ซึ่งคุณมีความตั้งใจเป็นทุนเดิมอยู่แล้วนั่นแหละครับความตั้งใจของคุณเป็นแรงจูงใจของตัวเองและบอกว่าเมื่อทำแบบนี้แล้วเนี่ยทุกอย่างก็จะไปได้สวยควรพยายามผสมผสานความตั้งใจและการตั้งเป้าหมายด้วยตนเองเปลี่ยนความคิดที่ว่าถ้าฉันทำได้ก็ดีสิให้กลายเป็นความจริงก็นั่นแหละครับและหากคุณยังไม่รู้ว่าเอ๊ะจะไปยังไงอย่างน้อยคุณควรผสมผสานแรงจูงใจความรู้สึกสนุกรู้สึกอยากทำความเกรงใจความอึดอัดแต่ต้องทำต่อเนื่องเวลาที่เกรงใจและอึดอัดนะครับก็จะเป็นคนชอบคิดคิดคิดการเกิดเป็นคนของคุณคือพรสวรรค์อันยิ่งใหญ่คนประเภทนี้ฝ่าฟันอุปสรรคคือรู้ว่าพื้นฐานนิสัยรู้ตัวอีกทีก็เป็นนิสัยไปแล้วคนประเภทนี้จึงฝ่าเรื่องต่างๆด้วยแรงใจและความมุมานะของตัวเองฝ่าฟันไปด้วยพลังใจแล้วมาค้นหาวิธีอย่างชาญฉลาดกันคนทั่วไปมองว่าการคล้อยตามคนอื่นนั้นเป็นสิ่งไม่ดีพวกเขาอาจจะมองว่าการคล้อยตามความคิดเห็นคนอื่นแสดงให้เห็นว่าไม่มีจุดยืนคิดแบบนั้นก็เข้าใจได้อยู่หรอกนะดังนั้นจึงต้องเป็นตัวของตัวเองลองดูสักตั้งหักคะแนนเก็บสะสมนิสัยการรวบรวมข้อมูลเป็นสิ่งสำคัญและทุกครั้ง เมื่อทำสำเร็จก็เพิ่มคะแนนให้ตัวเองติดนิสัยและประเมินตัวเองสูงขึ้นเรื่อยๆยอมรับด้วยความยินดีสร้างนิสัยจัดความสำคัญคือภาระคิดว่าทำอย่างไรจึงจะจัดการได้เร็วคำตอบก็คือต้องทำงานแบบการจัดลำดับความสำคัญการจัดลำดับความสำคัญถ้าแบ่งเป็นสองประเภทดังนั้นลำดับความสำคัญแบบทำตามลำดับใช้จิตใต้สำนึกจัดการงานได้แบบไม่เครียดจัดตามลำดับเป็นวิธีที่ชาญฉลาดคุณจะสนุกถ้ารู้สึกไม่สนุกต่อให้บังคับยังไงคุณก็ไม่ไปต่อให้ตั้งเป้าหมายดีเลิศแค่ไหนสุดท้ายคุณก็เครียดอยู่ดีสิ่งสำคัญสิครับเปลี่ยนแปลงวิเคราะห์สาเหตุที่ทำให้สนุกหาเหตุผลที่ทำได้ต่อเนื่องตรงกับความสนใจทำแล้วเป็นคนดีถูกจริตรู้สึกดีรู้สึกสบายกายสบายใจมีประโยชน์เหมือนเป็นบุคลากรมีคุณภาพมีปัจจัยการแข่งขันกระตุ้นอารมณ์ให้อยากทำสิ่งดีเป็นสิ่งที่ขาดไม่ได้เข้าใจดีว่าเป็นสิ่งที่ขาดไม่ได้คิดหาหนทางต่างๆก็น่าจะได้ประโยชน์ด้านสิ่งที่คุณไม่ถนัดต้องการทำกิจกรรมที่มีเป้าหมายความต้องการความรักและการเป็นเจ้าของความต้องการด้านความปลอดภัยความต้องการที่จะเข้าใจตนเองอย่างแท้จริงผมอธิบายหลักการนี้ใช้ได้กับทุกเรื่องนะครับคนที่มุ่งมั่นจะเป็นผู้ประกอบการได้รวบรวมสมัครพรรคพวกที่มีความฝันเดียวกันแล้วจัดประชุมศึกษางานก็น่าจะเป็นความเป็นไปได้ใช่ไหมล่ะครับเพราะคนส่วนใหญ่ล้วนแต่อยากเปลี่ยนแปลงและต่างก็คิดเอาเองว่าตัวเองไม่มีพลังใจ และความมุมานะ ความจริงแล้วในทีมก็มีคนที่ลดน้ำหนักได้สำเร็จ และเคยลดน้ำหนักล้มเหลวมาแล้วหลายครั้ง แน่นอนว่าพวกเขาทำไปด้วยความสนุกสนานจึงไม่เครียดด้วย การถ่ายทอดจินตนาการ การตั้งเป้าหมายไว้ใกล้ตัว การคิดจินตนาการว่าคุณจะประสบความสำเร็จแบบไหน การคิดจินตนาการว่าตัวคุณเองจะประสบความสำเร็จนำความฝันที่มีความสำเร็จมาไว้ในรูปภาพ แล้วติดเข้าไปที่ผนังห้อง คิดค่าจินตนาการว่าไม่มีใครหรอกครับที่มองเห็นหนทางทั้งที่ยังไม่เคยเห็นอะไรเลย คุณว่าจริงไหมล่ะครับ และมันมีหนทางบนทะเลกว้างใหญ่ที่จะทำให้คุณมองไปเห็นเป้าหมายของคุณที่คุณจะเดินไป คุณจะเห็นความจริงที่เชื่อมโยงกับความฝันและทำได้วาดภาพฝันของคุณให้เป็นความจริงได้ด้วยการเชื่อมโยงความจริงกับความฝันออกจากตัวเองไปรอบๆและอะไรล่ะครับที่มันคือความฝันแน่นอนครับถ้าคุณคุยกับนักวิชาการเรื่องความฝันคุณจะได้รับคำตอบว่าไม่มีหรอกครับความฝันเพราะชีวิตมีแค่คำว่าจริงหรือไม่จริงเท่านั้นแต่จะทำยังไงล่ะครับที่จะวาดฝันเนี่ยให้เชื่อมโยงกับความจริงความเป็นจริงอีกแบบที่สามารถสร้างขึ้นมาได้ก็คือไปที่ความจริงคิดวิเคราะห์ด้วยความสนใจของตัวตนของตนเองและนิสัยของตัวตนของตนเองก็จะทำให้ได้คำตอบมาว่าสิ่งที่กำลังสัมผัสอยู่รอบๆตัวเนี่ยมันเป็นความจริงที่เกิดขึ้นกับตัวเองได้หรือเปล่าเปิดมุมมองสู่โลกกว้างทัศนคติที่เป็นไปได้ว่าตัวเองคือคนสุดยอดที่สุดแล้วที่จะได้ทำสิ่งนั้นแล้วก็จะไม่เสียใจในวันที่ทำไม่ได้เพราะว่าได้ลงมือทำอย่างเต็มใจเต็มที่และตั้งใจกับมันมากอย่าตีกรอบให้กับชีวิตของตัวเองอีกต่อไปเลยครับยอมรับและไม่ปฏิเสธว่าคนเนี่ยไม่สามารถทำได้ทุกเรื่องครับปฏิเสธสิ่งที่รู้อยู่แล้วว่าทำแล้วจะเกิดผลลัพธ์ที่ไม่ดีปฏิเสธสิ่งที่รู้อยู่แล้วว่าทำแล้วจะไม่เกิดผลลัพธ์นั่นก็เป็นการลดความกุ้มใจและจุดอ่อนของตัวเองได้อีกทางหนึ่งคุณต้องไม่ปฏิเสธตัวเองไปเสียว่ายังไงคุณก็ทำไม่ได้คุณทำไม่ได้อยู่ดีหรือโอ้ยชาตินี้คุณก็ไม่มีทางทำได้หรอกฟังดูแล้วคุณคุณไหมครับแล้วคุณก็จะติดแงกไม่สามารถทำอะไรได้ในชีวิตของคุณก็ไม่เกิดผลลัพธ์อะไรในชีวิตและชีวิตของคุณก็ติดแงกแล้วคุณก็ปฏิเสธไม่ได้ว่าคุณต้องโทษตัวเองแล้วคุณก็จะมีแต่ความเครียดแล้วยังไงล่ะครับแล้วอะไรล่ะครับผมสนับสนุนให้คุณปฏิเสธตัวของคุณเองแล้วมาหาจุดปลายทางมุ่งหมายจะทำให้ทำเป็นกิจวัตรประจำวันให้คุณให้มีความสุขกับชีวิตแล้วก็ประสบความสำเร็จไปพร้อมๆกันดึงศักยภาพออกมาใช้เข้ามาค้นหาศักยภาพของตัวตนเมื่อคุณค้นหาศักยภาพคุณจะพบความสามารถที่ปรากฏอย่างเช่น ลองตัดสินใจทำสิ่งที่ไม่ชอบและคอยหลีกเลี่ยงมาโดยตลอด แค่นั้นคุณก็จะพบความถนัดที่ไม่คาดคิดได้แล้วล่ะครับ เคล็ดลับที่สำคัญไม่ใช่การทำสิ่งพิเศษอะไรที่มากมายหรอกครับ เคล็ดลับนี้เป็นเคล็ดลับที่ไม่เคยเปิดเผยที่ไหนมาก่อน และเป็นอีกเคล็ดลับที่จะทำให้ความสำเร็จเนี่ยเข้ามาใกล้ชีวิตมากขึ้น ในเขาวงกตแห่งความคิดเรื่องที่ควรจะทำให้ดีกลับมีการติดขัด หากหากเกิดเหตุการณ์แบบนี้ขึ้น ก็ต้องฝึกการยอมรับ หากคิดฟุ้งซ่านก็ต้องฝึกเรื่องนิสัย ฝึกในรูปแบบที่สามารถเปลี่ยนแปลงได้จริง เข้าใจได้จริง แค่นั้นแหละครับ แล้วผมนะก็บอกตัวเองมาเสมอนะครับ ตลอดว่าผมเนี่ยจะไม่พาตัวเองไปเปรียบเทียบกับสิ่งที่เปลี่ยนแปลงไม่ได้ แม้แต่ครั้งเดียวในชีวิต ปัจจัยนี้ก็ทำให้เกิดหลักการที่ว่าอย่าเปรียบเทียบหรือการแข่งขันกับสิ่งที่เปลี่ยนแปลงไม่ได้ การเปรียบเทียบข้อดีของคนอื่นกับข้อด้อยของตนเอง แบบนี้ก็ย่อมไม่ดีใช่ไหมล่ะครับ เรื่องแบบนั้นไม่เห็นจำเป็น เรื่องแบบนั้นไม่เห็นต้องพยายามยกมาเปรียบเทียบกันเลยครับ การแข่งขัน การแข่งขันจะเกิดขึ้นได้ก็ต่อเมื่อคนกับคู่แข่งยืนอยู่ในสนามเดียวกัน ใช้กติกาเดียวกัน เริ่มต้นจากจุดเดียวกัน และเมื่อคุณอยู่ในสนามแข่งก็นั่นแหละครับ คือสิ่งที่ต้องเชื่อ